สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ หากใครที่มีบุญสัมพันธ์กันแล้วเปิดมาเจอพอดีนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆได้รับคำทำนายดีๆในวันนี้นะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะ กับหัวข้อเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ เก้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ กับคลิปพิเศษที่ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะนะคะ เราจะเช็คพลังงานสามใบแรกให้คุณก่อนนะคะ ถ้าพลังงานหรือคลื่นความถี่ของเราตรงกัน แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคุณนะคะ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงกันเราอาจจะต้องไปตั้งจิตอธิษฐานแล้วฟังหัวข้ออื่นแทนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใครที่เปิดมาเจอช่วงไหนเวลาไหนก็ขอให้ได้รับคำทำนายดีๆนะคะ ขอให้มีแต่คำทำนายดีๆปรากฏที่เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะ คุณจันทิมาขอให้โชคดีนะคะ เปิดมาเจอคลิปนี้พอดีเลยค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ วันนี้เอาเฉพาะคนที่ดวงสัม- สัมพันธ์กันบุญสัมพันธ์กันดวงสมพงษ์กันนะคะ ยินดีต้อนรับยามเช้านะคะ ใบเตยอาจจะไม่ได้ทักทายหลายๆท่านต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ลองกดเข้ามาฟังแล้วก็เช็คพลังงานของคุณดูค่ะ ว่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณไหมในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมไปจนถึง เอ่อ วันที่ เก้า สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ สามใบแรกของคุณนะคะ มาดูกันค่ะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ โอ้โห สามใบแรกก็ขนลุกแล้วนะ บางท่านเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ เป็นคนที่ใจบุญสุนทานเนาะ เอ่อ ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง เป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้ ใจดีนะคะ ใจดีจิตใจอ่อนโยนนะคะ ชอบทำบุญ ชอบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาผู้อื่นมีรอยยิ้มเปื้อนแก้มนะคะ เปื้อนหน้าเสมอ ฉลาด ทำงานดี ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีมากๆค่ะ มองการไกล มองเผื่ออนาคตนะคะ แค่สามใบนี้เนี่ยก็ตอบได้แล้วนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่จะมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็มีเงินมีทองจากความขยันจากน้ำพักน้ำแรงของคุณนะคะ และที่สำคัญเป็นคนที่มีซิกเซนส์นะคะ แล้วก็มองคนออกอ่านใจคนเป็นนะคะ เป็น เป็นคนที่ชอบให้คำแนะนำ เป็นคนที่ชอบชี้แนะชอบสอนผู้อื่น แล้วก็ชอบทำบุญ ชอบสวดมนต์ ชอบทำมาหากิน ขยันทำมาหากิน แล้วก็ทำงานดีนะคะ มองเผื่ออนาคต มองการไกล ฉลาดทันคน แล้วก็ปรับตัวเก่งค่ะ ถ้าพลังงานตรงกันนะคะ สามใบนี้ใบแรกเนี่ยนะคะ ถ้าพลังงานตรงกับคุณนะคะ แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณค่ะ ทีนี้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ เรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ เก้า สิงหาคม จะเป็นเรื่องอะไรไปดูกันเลยค่ะ ใบแรกมาเป็นสองเหรียญนะคะ ใบต่อมาเป็นแปดดาบค่ะ Tower นะคะ มีเรื่องบางอย่างเข้ามากระตุ้นให้เรานะคะ มีเรื่องบางอย่างเข้ามากระตุ้นทำให้เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ปัญหาบางอย่างที่ยังไม่ได้รับการปลดล็อกจะได้รับการปลดล็อกแก้ไขนะคะ จากที่เราเคยเป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ร้อนใจร้อนนะคะ คุณจะกลายเป็นคนใจเย็นขึ้นในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะคะ คุณจะกลายเป็นคนที่ใจเย็นขึ้น จะมีเรื่องแบบเซอร์ไพรส์เข้ามาจริงๆ เพราะมันเป็น Tower นะคะ มีในเรื่องของการใช้จ่ายบางอย่าง เพื่อซื้อความสุข เพื่อตอบสนองความต้องการของคุณ และจะมีไพ่ในเรื่องของความสุขนะคะ เกิดขึ้น เป็นความสุขที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยนะ เป็นความสุขที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยนะ อ่าดูต่อ คุณปลอดภัยแล้วคุณจะรู้สึกว่าอะไรที่มันเคยเป็นเรื่องที่ทำให้เราใจร้อนวุ่นวาย หรือเป็นเรื่องของการรอคอยอ่ะ จะสิ้นสุดลง ดวงชะตาพลิกฟื้นนะคะ ดวงชะตาพลิกฟื้น แล้วก็มีอิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณ เออ มีอิสรภาพเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เด็กเหรียญสามเหรียญนะคะดวงชะตาพลิกฟื้น ถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินติดขัดเรื่องการเงิน การเงินจะดวงดีดวงเปิดมากยิ่งขึ้น มีสัญญาณข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเข้ามา มีกัลยาณมิตรที่ดีชี้แนะแนวทางเรื่องการเงินให้กับคุณนะคะ ไพ่การเงินขึ้นเป็นเก้าเหรียญเป็นสามเหรียญเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีรายจ่ายจิปาถะเยอะแยะมากมายเลยค่ะแล้วก็คีย์สำคัญนะคะของวันที่ สามสิบเอ็ด ถึงวันที่ เก้า ก็คือการเฉลิมฉลอง ความเงียบสงบ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบเรื่องเซอร์ไพรส์เข้ามานะคะ สิ้นสุดการรอคอย จบปัญหาเก่าๆ ปัญหาเดิมๆ อะไรที่มันไม่ดีมันผ่านพ้นไป เป็นสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิต เป็นการเริ่มต้นเดือนใหม่ที่ดีมากๆนะคะ บางคนมีโชคมีลาภ บางคนก็โชคลาภมาจากคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไปโชคลาภมาจากตัวเลขของคนที่เสียชีวิตไปแล้วของญาติของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ แล้วก็ โชคลาภมาจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ หรือมาจากความฝันของคุณนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะของเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ใครที่กำลังมีเรื่องอึดอัดคับข้องหมองใจแก้ปัญหาไม่ได้ นะคะ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ คุณจะแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นได้ จะมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่ทำให้ใจฟูเข้ามา คุณจะรู้สึกปลอดภัย ปลดล็อกชีวิตได้ มีข่าวดีข่าวใหม่ๆเข้ามา ตัดอะไรที่ไม่ดีออกจากชีวิตได้ คนไม่ดีออกจากชีวิตไป เจ้ากรรมนายเวรออกจากชีวิตของคุณไป อันนี้คือพลังงานของคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้ แล้วเรารู้สึกว่าสามใบแรกพลังงานตรงกัน นะคะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าสามใบแรกพลังงานตรงกัน เพราะฉะนั้นใครที่เปิดมาเจอคลิปในวันนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมมีเรื่องติดขัดมีเรื่องไม่สบายใจก็จะใจฟูขึ้น ก็จะรู้สึกดีขึ้นในระดับหนึ่ง อาจจะยังไม่ได้ใจฟูมากๆนะคะ แต่ก็อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเออเราสบายใจกับกับ กับอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูต่อเนาะ เสี่ยงทายนิดนึงนะคะ อาจจะ แล้วแต่บุญเนาะแล้วแต่ดวงก็แล้วกันนะคะ เมื่อคืนใบเตยสวดมนต์หลายบทเลยนะคะ ก็สวดสะเดาะเคราะห์ด้วย สวดเสริมดวงอื่นๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนิดนึง ขอทอยลูกเต๋านะคะ เพื่อสุ่มเช็คนะคะ ตัวเลข มงคลของคุณเนาะ สุ่มเช็คจากลูกเต๋านะคะ ตัวเลขมงคลของคุณนะคะ วันนี้ก็ทำงานปกตินะคะ เมื่อวานลางานเนาะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเทวดาของคุณเทพที่คุณเคารพนับถือศรัทธาเปิดดวงเปิดทางนะคะ เสี่ยงตัวเลขนะคะ ที่เป็นตัวเลขมงคลสำหรับคุณในวันนี้ สี่ แปด แล้วก็สองนะคะ อาจจะเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับเดือนเกิดวันเกิดพศเกิดนะคะ เกี่ยวกับเลขที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ อันนี้ก็ลองไปสุ่มดูหรือว่าเลขของผู้เสียชีวิตไปแล้วนะคะ เลขของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เลขของบ้านนะคะ เลขของยวดยานพาหนะ แล้วก็เลขของวันเกิด เลขของเดือนเกิดวันเกิดพศเกิดหรือเกี่ยวข้องกับเดือนสี่เดือนแปดเดือนสองก็ได้นะคะ ก็ขอให้เป็นพลังงานที่ดี มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคิดหวังสิ่งใด สมหวังสมปรารถนา ในทุกๆท่านนะคะอ๋อพี่รัศมียังไม่ได้หนังสือสวดมนต์ใช่ไหม ทักซ้ำให้ใบเตยหน่อยแชทมันหายนะคะ ใครที่แบบว่ารอรับหนังสือสวดมนต์แล้วยังไม่ได้รับรอรอทักแชทใบเตยหน่อยนะคะ เดี๋ยวใบเตยจะได้ส่งให้เตรียมจัดส่งให้นะคะ แล้วก็เสาร์นี้นะคะ ใครที่จะฝากชื่อเสริมดวงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานปลดหนี้ปลดสินโชคลาภนะคะใบเตยจะไปไหว้ปู่ผ่านนะคะ ปู่ศรีสุวรรณนะคะ ปู่พญานาคย่าพญานาคขอพรนะคะ เสริมดวงให้ก็ ลงชื่อได้นะคะ ตามทำตามกำลังทรัพย์ก็ได้ ฝากชื่อ จะทำเป็นชุดก็ได้หรือว่าโมทนาสาธุบุญก็ได้ ฝากชื่อได้หมดเลยนะคะ ขอให้ดวงดีดวงเฮงดวงปังทุกท่านค่ะ ก็เสาร์ที่จะถึงนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญประจำเดือนสิงหาคมก็แล้วกัน ส่วนทำบุญสังฆทานใบเตยจะเริ่มทำก็คือกันยายนเนาะ วันนี้ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ พิมพ์ สี่แปดสอง นะคะ รับคำทำนายดีๆในวันนี้ แล้วก็เจอกับใบเตยในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดี มีสุข มีโชค มีลาภหลั่งไหลนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมหวังในทุกๆประการนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ